สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับในคลิปนี้ก็จะมานะครับสอนวิธีการนะครับ แก้ปัญหาเมื่อหมึกออกไม่ครบจากตัวโปรแกรมนะครับ ก็ สมมุติเราปริ้นออกมานะครับ สีขาดสีหายนะครับ วิธีการแก้ก็คือนะครับ ให้เราลองกด test หัวพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับ กดแบบนี้นะครับเครื่องก็จะ test หัวพิมพ์ออกมานะครับ ก็คือเมื่อเราพิมพ์แล้วสีเพี้ยนนะครับ สีออกไม่ครบนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือก่อนที่จะไปแก้ไฟล์แก้อะไรพวกนี้นะครับ ให้เรา test หัวพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับ เมื่อเรากดแล้วเครื่องก็จะ test หัวพิมพ์ออกมานะครับ นี่ครับเครื่องก็จะ test หัวพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ดูว่าสีไหนมันขาดหรือไม่นะครับ ออกมาแล้วสีไม่ขาดนะครับ ก็แสดงว่าอาจจะเป็นที่ไฟล์นะครับ เราก็ต้องไปแก้ไฟล์ที่ Photoshop หรือที่ Maintop เพื่อปรับสีนะครับ แต่ถ้าเรา test ออกมาแล้วสีออกไม่ครบนะครับ วิธีการแก้คือเราต้องสั่งทำความสะอาดหัวนะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจในการสั่งทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดผิดนะครับ หรือรุนแรงไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวหัวพิมพ์ของเราได้รับความเสียหายหรือเสื่อมสภาพเร็วได้นะครับ วิธีการก็คือ ให้ clean ก่อนนะครับอันดับแรกเลยเราก็ลอง clean ก่อนนะครับ อาจจะเลือก เฉพาะหัวนะครับที่ที่มีปัญหานะครับ ถ้าสีมีปัญหาเราก็ใช้เฉพาะ เอช หนึ่ง นะครับ ก็คือกด normal ก็พอนะครับ หรือถ้าไม่หายก็กดตัวล่างไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวก็ให้เลือก เอช สอง นะครับ ก็คือจะมีสามระดับนั่นเอง ระดับหนึ่ง ระดับกลาง ระดับสูงนะครับ นั่นเองอ่า กดไปนะครับ เขาก็จะล้างหัวพิมพ์ให้เรานั่นเองนะครับ ลอง clean ดูก่อนนะครับ ถ้า clean แล้วไม่หายนะอาจจะเกิดจาก มีฟองอากาศในระบบนะครับ หรือ หัวอุดตันเนื่องการจากหยุดการใช้งานนานนะครับ นานเกินไปนั่นเองนะครับ การ clean จะไม่หายใช่ไหมครับ ถ้า clean แล้วไม่หายนะครับ ลอง clean แบบสูงแล้วไม่หายระดับสามแล้วไม่หาย ก็ให้ไปที่ตัว setting นะครับ จากนั้นไปที่นะครับ load ink นะครับ เพื่อไล่ระบบหมึกโทษทีครับ เพื่อไล่ระบบหมึกใน ในสายใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือสั่งสั่งตัวนี้นะครับ สั่ง load ink ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ ถ้าแก้ทั้งสองอันก็กดสองอันเลยนะครับ ถ้าจะแก้เฉพาะสีก็กด เอช หนึ่ง นะครับ ถ้าแก้เฉพาะ ตัวสีขาวนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูกดกดโหลดไปนะครับปึ๊บ อ่าเขาจะขึ้นประมาณนี้นะครับ เราไม่ต้องทำนานนะครับทำแป๊บเดียวนะครับ หรือถ้าหมึกมันขาดสายเราก็ดูที่สายว่าหมึกถูกดึงมาหรือยังนะครับ ถ้าหมึกถูกดึงมาเต็มสายแล้วเข้าตลับแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งเราก็พอได้เลยนะครับ กด stop ได้เลยนะครับ อย่าอย่าทำนานนะครับทำนานมากๆ เราก็จะเสียหมึกนะครับ หรือถ้าสีหัวใดหัวหนึ่งมันดีอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าไปล้างนะครับ เพราะการล้างเราก็จะเสียหมึกไปจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้หัวพิมพ์เสื่อมเร็วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำเฉพาะหัวดีกว่านะครับ ก็ให้ลองล้างเบาๆก่อนนะครับ จากนั้นถ้าเราโหลด ink เสร็จนะครับ ทุกครั้งที่เราโหลด ink เนี่ยส่วนมากหมึกจะออกไม่ครบนะครับ เนื่องจากปั๊มนะครับทำการทำความสะอาดแบบแบบค่อนข้างค่อนข้างสูงนะว่าโทษทีครับค่อนข้างรุนแรงนะครับก็คือค่อนข้างดึงหมึกมาเยอะนั่นเองนะครับ อาจจะทำให้เกิดอาการหมึกขาดได้นะครับ เราก็ต้องมากด clean อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเลือกที่ตัวกลางนะครับ หรือตัวต่ำสุดนะครับระดับต่ำสุดนั่นเองนะครับ ไม่ต้องเลือกอันบนนะครับ ถ้าเลือกอันบนอาจจะขาดหนักกว่าเดิมนะครับ clean เบาๆนะครับ clean เบาๆสักทีหนึ่งแล้วเราก็กด test ออกมาใหม่นั่นเองนะครับ ก็ถ้าหัวเราไม่อุดตันนะครับ ก็น่าจะหายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าลองทำตามตามคลิปนี้แล้วนะครับ ทั้งสองแบบนะครับ ทั้งการ clean และการโหลด ink นะครับ ไม่ดีขึ้นนะครับ ให้สอบถามช่างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำอะไรเขาเรียกอะไรซ้ำๆซ้ำๆไปหลาย ๆ อย่าง มันอาจจะเป็นที่สาเหตุอื่น ๆ นะครับ ก็ถ้าทำแล้วไม่ดีขึ้นนะครับ ผมแนะนำให้สอบถามช่างดีกว่านะครับ ก็อาจจะต้องไปตัวทำที่ตัวที่ตัวหัวพิมพ์นะครับ แต่ว่าถ้าวิธีที่ปลอดภัยสุดนะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปก็การทำที่โปรแกรมนะครับ แบบที่ผมทำให้นี้ก็จะปลอดภัยสุดนะครับ ก็คือกดโหลด ส่วนมากแล้วเท่าที่ดูแลลูกค้ามานะครับ ก็กดโหลดก็คือเป็นไม้ตายเลยนะครับ ก็ยังไงก็หายแน่นอนนะครับ คราวนี้ถ้ามันไม่หายอาจจะเป็นที่ clamping หรือตัวปั๊มเสียนะครับ หรือหัวพิมพ์อุดตันเยอะก็แนะนำให้แจ้งช่างดีกว่านะครับ เพราะว่าหัวพิมพ์ถ้าเป็น ไอ สามพันสองร้อย หรือ สี่เจ็ดสองศูนย์ หัวจะแพงมากนะครับ เพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าในการทำที่ตัว driver เนี่ยปลอดภัยนะครับ ก็ลูกค้าสามารถลองทำเองได้นะครับ ในกรณีที่หัวพิมพ์ออกไม่ครบนั่นเองนะครับ ก็นะครับนำคลิปนะครับสั้นๆมาฝากกันนะครับสำหรับการ maintenance นะครับ เครื่องพิมพ์ DFT หกสิบ เซนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ติดขัดด้านใดสงสัยในเมนูใดนะครับ ก็สอบถามเราได้นะครับ สวัสดีครับ